ชมบรรยากาศฮอลแลนด์ตอนเช้าๆนะคะ วันนี้มีแดดนะคะทุกคน วันนี้แดดจ้ามากเลยค่ะ ฟังเสียงนก บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยค่ะ วันนี้มีนัดนะคะ สั่งผลไม้ที่ร้านเคยสั่งซื้อนะคะ ก็เลยไปเอาค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาตัดหญ้าที่นี่สวยไหมคะ เนี่ยเขาตัดหญ้าสวยมาตรงนี้ที่ทางเดินเล่นนะคะ เห็นไหมคะ นี่ดูเขาตัดหญ้านะคะ ตอนแรกเราถามเขาว่าทำไมคุณตัดหญ้าไม่ตัดให้หมดทีเดียว เห็นไหมคะ ตัดหญ้าสวยมากเลยอะเห็นไหมคะเขาบอกว่าที่เขาเหลือไว้ตรง <coughs> ขอโทษนะคะ ที่เขาเหลือไว้ตรงนี้คือเขามันเป็นหญ้ามีดอกนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่หญ้าเขาจะมีดอก แล้วก็บอกว่าถ้าเผื่อเขาตัดตอนนี้หญ้าที่เหลือมันจะน้อยลง ทีนี้เขาปล่อยให้หญ้ามันออกดอก แล้วก็ให้มันแก่ แล้วก็มันก็จะร่วงลงมาอีกทีนึง แล้วหญ้ามันจะหนา อ๋อ เข้าใจ เข้าใจทำจริง ๆ เลยกับคนที่ว่าเขาเรียนด้านนี้มาโดยตรง นี่คะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนที่มีบ้านมีสวนในหญ้านะคะ อย่าเพิ่งไปตัดหญ้าเวลาหญ้ามีดอกนะคะ ปล่อยให้เขายาไปก่อน พอเขาโตเต็มที่ก็จะมีเม็ดหญ้าก็จะร่วงลงมา ลงที่ตรงนั้นแหละ ทีนี้หญ้าเราจะหนาจะสวยเห็นไหมคะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจทำไมว่าเขาไม่ตัดหญ้าทีเดียวให้หมด เห็นไหมคะ เห็นได้ชัดเลยว่าตรงนี้ที่เขาตัดเรียบร้อยเห็นไหมคะ เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงช่วงกลางๆเนี่ย ทุกจุดเขาจะเก็บไว้ เก็บไว้นะคะ ตอนแรกก็ไม่มั่นใจว่า เอ๊ะทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ตลอด อือฮึพอมารู้อีกทีหนึ่งถึงได้รู้ว่า โอเค ได้เรียนรู้ เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศฮอลแลนด์ตอนเช้าๆนะคะอ่าฮะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะนี่ค่ะตอนนี้ก็อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ก็โอเคพอได้โอ้โหเพิ่งตื่นนอนล้างหน้าเสร็จก็มาเลยนะคะ เห็นไหมคะ คิดถึงทุกคนเหลือเกินเหลือเกิน แต่ก็โอเคจะพยายามเข้าไปหาเพื่อนๆทักทายนะคะ ช่วงนี้อยากพักผ่อนให้มากกว่านี้หน่อยหนึ่ง แต่ก็โอเคนะคะ เห็นไหมคะ นี่ เนี่ยเขาจะมีหยอกหญ้าหญ้าอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมคะยังเหลืออยู่ เขาจะทยอยตัด พอตรงนี้เต็มที่แล้วเขาจะมาตัดตรงที่เดิมที่เคยตัดมาก่อน เห็นไหมคะ นี่ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ อ่าฮะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆ เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยมาก เห็นไหมคะ นี่ นี่แล้วก็ <coughs> แล้วก็สามารถเดินเดินเล่นได้นะคะ เพราะตรงนี้ที่ตรงนี้น่ะใครที่มี ลูกหมาเดินเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าถ่ายแล้วไม่เก็บนะคะ จะโดนปรับ เพราะเขาให้ที่แบบว่า ให้สะอาด นี่คือสถานที่ ฮอลแลนด์บางจุดเขาจะมีที่ให้สุนัขถ่ายอะไรนะคะ เห็นไหมคะโอ้ยวิวสวยมากเลย เห็นไหมคะ นี่ ดูหญ้า เห็นไหมคะ ในเมื่อเราถามแล้วเราได้คำตอบแล้วแล้วก็ อ๋อไปถึงบางอ้อเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆบ้านไหนที่มีหญ้าสวยๆนะคะ ถ้าออกดอกแล้วอย่าเพิ่งตัดนะคะ นี่เราได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้ถามคนที่เขา คือพูดง่ายๆว่า เขา ทำจุดนี้มาก่อนเราจะรู้เห็นไหมคะวิวสวยไหมคะ นี่วิวตอนเช้าๆนะคะ เนี่ยได้ยินเสียงรถไหมคะรถโรงพยาบาลรถมารับคนที่ว่าอาจจะเกิด เหตุฉุกเฉินก็ได้นะคะ เห็นไหมคะทุกคน วันนี้โอ้โหหญ้าสวยมากเลย นี่แม่เห็นไหม เขาจะไม่ตัดเขาจะเกลือไว้ ทีนี้เราหายข้องใจแล้วนะคะ นี่คือวิวบรรยากาศ ข้างอพาร์ตเมนต์เห็นไหมคะ ทีนี้เราไม่ต้องถามถึงแล้วทำไมเขาตัดหญ้าขี้เกียจหรือเปล่าอย่างเงี้ยมีหลายครั้งเคยเจอแต่ไม่เคยถามนะคะว่าเอ๊ะทำไมคุณตัดหญ้าแล้วเหลือไว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อือที่แท้เขาบอกว่า <laughs> หญ้ามันออกดอกปล่อยให้หญ้ามัน ร่วงแล้วก็ค่อยตัดอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ นี่คือที่จอดรถ คนที่เขามาท่องเที่ยวนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มเต็มแล้ว จุดนี้ก็คือจุดที่ตลาดที่เราเคยสั่งผลไม้สั่งผักเอาไว้นะคะ นี่คือบรรยากาศนี่เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยมากตอนเช้าๆนะคะวันนี้น่าจะมีแดดแต่เราไม่เป็นไรเราก็ พยายามไม่ค่อยออกแดดนะคะ นี่โซนอพาร์ตเมนต์นะคะ นี่เห็นไหมคะ ดูบรรยากาศรอบๆตอนเช้าๆนี่คือเราจะเดิน ออกกำลังกายตามนี้นะคะ นี่ แต่วิวก็จะสวยนะคะ แบบตอนเช้าๆเนี่ย อ่าฮะเห็นไหมคะ นี่วันนี้เดินดูสนามหญ้าโดยเฉพาะเลยนะคะ อ่าฮะ ตอนนี้หายข้องใจแล้วนะคะทุกคน อ่าฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลัง ฝากเป็นกำลังใจให้คุณ jenjira ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ